ถ้าหากว่าการศึกษานั้นเราได้จัดโดยมีธรรมะเป็นรากฐาน เราก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่มันยังขาดอยู่ครึ่งๆกลางๆนี้จะมีความสมบูรณ์มากขึ้น เพราะอะไรก็เพราะว่าชีวิตนี้ประกอบด้วยกายใจ คือชีวิตของคนเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างที่รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันประกอบด้วยกายและใจ การศึกษาก็ควรจะมีสองอย่าง คือการศึกษาข้างนอกสำหรับทางกาย แล้วก็การศึกษาข้างในสำหรับทางใจ การศึกษาข้างนอกทางกายนั้นก็เป็นการศึกษาที่เพื่อ บำรุงสมองสติปัญญาให้เจริญงอกงามด้วยวิชาความรู้ต่างๆที่ได้เรียนรู้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดจากการฝึกฝนอบรมทดลองทำแล้วก็ทำให้เป็นคนมีความสามารถที่จะตั้งเนื้อตั้งตัวทำมาหากินมีอาชีพเป็นหลักฐาน
ครับ
แล้วก็ตั้งครอบครัวแล้วก็เป็นกำลังของสังคมในส่วนหนึ่งได้ต่อไป
ครับ
แล้วก็ทีนี้เมื่อชีวิตประกอบด้วยกายและใจเรามีการศึกษาสำหรับข้างนอก คือส่งเสริมบำรุงในทางกายแล้ว เราก็ควรจะมีการศึกษาทางด้านใน อีกอย่างหนึ่ง ด้านในนั่นก็คือการศึกษาที่เราเรียกว่าเพื่อฝึกฝนอบรมควบคุมใจ เพราะเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าชีวิตของเราเนี่ย จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจ อย่างที่เรารู้สึก เย็นสบายก็ใจเย็นสบายเรารู้สึกร้อนรนก็ใจร้อนรน เรารู้สึกเจ็บปวดขมขื่นก็ที่ใจชุ่มชื่นยินดีก็ที่ใจ เพราะฉะนั้นไอ้ใจเนี่ยคือจุดที่รู้สึก ทีนี้ทำอย่างไรเราถึงจะควบคุมใจให้เป็นใจที่ชุ่มชื่นเบิกบานแล้วก็เป็นสุขอยู่ได้ตลอดไป นั่นก็คือต้องควบคุมอบรมมัน ด้วยการที่จะให้มันมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง แต่การที่จะให้ความรู้แก่ทางใจนั้นมันแตกต่างจากการให้ความรู้แก่ทางกาย ทางกายเราเล่าเรียนศึกษา จากครูบาอาจารย์จากหนังสือหนังหาจาก ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่จากสังคมสิ่งแวดล้อมจากประสบการณ์ นั่นเรียกว่าเราใช้ตา
ครับ
ใช้หูใช้จมูกใช้กาย รับรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็ใช้ใจก็รับรู้สิ่งเหล่านี้ด้วย แล้วเราก็ซึมซับเอาไว้แล้วเราก็เอามารวบรวมกันกลั่นกรองเป็นเหตุเป็นผลทำให้คนเราสามารถในการที่จะวิเคราะห์วิจารณ์สิ่งต่างๆมากขึ้น แต่ในความสามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์นั้น ไอเหตุผลต่างๆเราจะให้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็มาจากประสบการณ์ของตัวเองที่ได้รับการอบรมมาได้รับการเล่าเรียนศึกษามาก็เรียกว่ามันอยู่บนพื้นฐานของทิฏฐิคือความเห็นของตัวฉันที่ฉันได้รับการอบรมมา ทีนี้การอบรมศึกษาของแต่ละคนแม้ว่าจะอยู่ใน ระบบที่ใกล้เคียงกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกันทีเดียว จากสังคมสิ่งแวดล้อมจากที่บ้าน มันก็มีแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะยึดแต่ทิฏฐิที่เกิดจากการอบรมภายนอกแต่อย่างเดียว มันก็จะเกิดการแย้งกัน ตีกัน วิเคราะห์วิจารณ์กัน และผลที่สุดก็เกิดการแบ่งแยกกัน ใช่ไหมคะ
ครับ
มีเขา มีเรา มีฉัน มีท่าน มีแก อย่างนี้เป็นต้น พอเกิดการแบ่งแยกกัน นี่ก็เป็นจุดของความแตกแยก การสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันช่วยเหลือกันด้วยน้ำใจอย่างจริงใจเกิดขึ้นได้โดยยากเลย เพราะต่างก็จะเอาแต่ใจของตน เพราะใจที่เป็นสิ่งนำชีวิตนั้นขาดการควบคุม ฉะนั้นการศึกษาที่จะให้ชีวิตสมบูรณ์ได้ จึงควรจะมีการศึกษาทั้งด้านนอกและด้านใน ด้านในก็คือการศึกษาที่จะให้เขาได้รู้จักว่าเมื่อใจเป็นสิ่งนำชีวิต ใจเป็นสิ่งควบคุมชีวิต ชีวิตจะทุกข์จะสุขก็เพราะใจ จะทุกข์ก็เพราะใจ แล้วถ้าหากว่าชีวิตจะทุกข์ทุกข์เพราะอะไรล่ะ ก็คงตอบได้
ครับ
เพราะใจที่ควบคุมไม่ได้ ใช่ไหมคะ เพราะควบคุมไม่ได้มันก็ไปตามอารมณ์ อารมณ์ของความโลภความโกรธความหลง เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เหตุผลที่ถูกต้องไม่มี เพราะมันจะเอาตามอารมณ์อันนั้น
ก็ตะแบงกันอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจึงควรฝึกอบรมใจ